มาครับกินข้าว
เห็นไหมอ่ะ มันแค่
อ๋อสปอร์
กินข้าวเด้อ
นั่นไปเห็นหงแล้ว
ฮะ
เห็นอยู่แต่มันแค่มันโดนนะ
มีลาบ มีลาบ
โดนกับป้าไป
เยอะเหรอ
พริก
เห็นอ่ะ
ลาบปลามีส้มตำมีต้ม
ป่นไม่มี พริกป่น
ไม่ใช่สปอร์มา
ปลา
อะไร
ช่วย
ไว้กินใส่ถุงเอา
เหรอ
มากินด้วยกัน
เนี่ย
ไม่เอาตับขอตับพาย
ไม่เป็นไรไปเลย
อร่อยอร่อย
นี่
นี่
ชามมี
ก็อยู่นี่อันนึง
เบียร์เอ็มเนี่ยไป
ก็ มีอันนึง
มาไว้ละมันโคทุกอย่างแล้ว
ว่าไม่ เอามาใส่แบ่งนี้ก็ได้เอาแบ่งไง
แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ก็อย่างนี้
มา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 
ก็เอาแบ่งเนาะ แบ่งช่วยมาฝั่งนี้ด้วย
ไม่มีละเนี่ย
อะไรแบ่งนี้
ช่วยไม่พอ
แบ่งออก
เออ
เนี่ยของนี้
ต้มปลา
แบ่ง
เออ
อืมไม่ออก
ตักไปนู่นอันนึงก็ได้
เราอยากรู้อยากชอบหรือเปล่าเนี่ย
ยกหม้อไปนู่นเลยก็ได้ตัว
เปิดน้ำอ่อน
เออ
มันเบลอที่อ่ะ
เอาถุงพลาสติกมา
เอาตำบักหุ่งนี่ออกซะนี่โอ้
ถุงพลาสติกมา
เอาเลยตักไป
เอาหม้อมาตั้งเลย
ตักไปตักไป
ตั้งตรงตรงไปก็นั่นหมดดิ
ไม่ต้อง
เอาถุง
เทลง
เราก็ยกไปเลย
เออยกไป
อ๋อ
พอแล้วโอ้ย
ไม่เรียกว่า
มันจะเต็มดีเนี่ยล้นเนอะ
ไปเลย
เอาน้ำออกน้ำออก
เบลอเลยเบลอเลย
เอาน้ำออกก่อน
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาน้ำออกก่อนเอาน้ำใส่นี่เออ
นั่น
มานั่งกินนั่งกินเพื่อน
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ
โอ้หอนหอนหอน
อยากกินลาบนะ
เอาลาบกระจกมาเลยจกเอาเลย
เอ้ ยเห็นลาบแล้ว
ยกไป
กลับมา
นี่ค่ะตัวเบื่อให้กายจัง
มาเด้อมาเด้อส้มตำก็อร่อยนะ แต่เขาชอบกินส้มตำกลางคืนกันนะ นี่ลาบลาบ
ถ้ามีน้ำตาลหน่อยนี่เนี่ยมีน้ำตาลส่วนนี่นี่อร่อยนะ
โอ้
แมน
ป้อมกอกเราเลยเว้ย
วันเราเนี่ย
เขาเอื้อนนะ
ลาบปลาขาว
ยา
อร่อยนะ
ยาพวกยาสมุนไพร
ต้มปลา
นี่ก้อยปลามันก็ก้อยอย่างนี้ กินสดๆแบบนี้
เราพวกนั่งพวกนั่งอ้วนเราแท้
โอ้โห อันนี้สดไม่ได้นะ สดมากเลยสำลักนะ
บอก
ทุกคน
มีแต่ปลาขาวเลย
你听到是
อ้วนเอ้ย อยู่
ปลาขาวปลาหมอ
อยู่ปลาไม่ได้แล้ว
ฮะ
ไข่
เป็นไข้
อี
ไม่มียากิน
มีแล้ว
กินแล้ว ยาพารา2 เม็ดเลย
มา
ว่าใครเนี่ยเรา
ไอ้ในจอระบินบัวเป็นที่นอกเลยเวียบอก
ทำไมมึงไม่ตอกเบี้ยเข้าไปวะ
นี่เนี่ยมีอะไรฟังเนี่ย จะเสียเหนียวเลย
อยู่ ตอกเบี้ยเข้าไป
ส้มตำ
สิพี่
ส้มตำก็มีมา
พี่จีเปียเปียเหลือขวัญตรงนี้เหรอ ปล่อยปลาก็มีเปียเลย
ฮะเหลือครึ่งหนึ่ง เลยกินรอบดึก
กล้วยปลา ส้มปลา
หนูหมดแรง
เอาช้อนหมดแล้วอ้วน
มีแต่เมนูอร่อย ใครไม่มีช้อนครับ
เขาใส่ช้อนกลาง บอกกลางน้ำดอกใส่รถ
เอากระป๋อมยิงเขาข้าถุง
ไปบ่ว่า
ที่จะให้ไปนะวะ เออนั่นไง
นะ หากไม่มีผู้หญิงก็ได้กินตำส้มนะ
มา
เอา กาวจาก็เอาปลากูเมียมาแล้วครับ
ส้มตำ
อยู่นี่ยุงยังมีเยอะไป นครศรียุงเยอะที่ไหน
เอาเจอปรากฏเลยเหรอ
ตู้อยู่ตัวนู้นเนี่ย
พูดตัวนึง
ปลากูพ่อแม่มันอยู่ในฐาน
กินอย่างอร่อยนะมากัน7คน
ไม่ได้เอามาวะลืมตะป้อม
มาหาปลา
อยู่นอก
เขามาหาปลากันผมมาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ชม
เปลี่ยนอะไรวะ
เห็นทุกคนเลย นั่นโอ้เทต้มไหม
เบอร์เลยวะ
还要
จวด บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดด้วย
ไอ้ยังชิบอล
เสียงกบไม่มีร้องเนาะ
เดินที่นั่นเลย
มีแต่เขียดเนาะ
กบไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
มึงก็มาให้แต่พ่อมึง
มันน้ำมันท่วม
ตะติ่งได้
กินน้ำพอแล้ว
ตะติ่งได้เขียดเยอะเลยอะ
เดี๋ยวไม่ถึง50ตัวเบ็ดผมหมดแล้ว
อะไรไม่ถึง50
ถึงแล้ว
คอยเราจะที่ปลูกเอาเจ๋งเลย นมาลากาเราก็ได้พิมพ์สาระใจดีเลย
มาเด้อกินข้าวด้วยกัน อร่อยอร่อย
ใช่แล้วเขาก็
ต้มปลา
กล้วยปลา
ลาบปลา ส้มตำ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ
จบแล้วเขากินข้าวแล้วเลย
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ
โอ้ยปลาครับ